หนักแน่นทั้งภายนอกและภายใน ศาสนาก็จะคงเส้นคงวาด้วยมรรคด้วยผลตลอดไปชั่วอายุ 5,000 ปี พระอรหันต์จะหมดจากโลกสิ้นจากโลกเมื่อไหร่พระเจ้าค่ะ อานนท์ ตราบใดที่มีผู้ ปฏิบัติตามมรรคแปดเคารพเทิดทูนธรรมเทิดทูนวินัย เคารพเราตถาคตเคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์ตราบนั้นโลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะอานนท์ แม้วางไว้ 5,000 ปีนี่ พระพุทธองค์ก็ไม่ได้บอกถึงว่า 5,000 ปี คือตราบใดที่มีผู้ปฏิพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพุทธเจ้าเคารพธรรมเคารพวินัย เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตราบนั้นมรรคผลปรินิพพานย่อมมี ทุกวันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงลูกนั่นยากลำบากมากที่สุด พ่อแม่ครูผู้ทรงมรรคทรงผล